สวัสดีค่ะ ที่สุกี้เคยทำคลิปวิดีโอขายที่ดินพร้อมบ้านที่ติดกับแม่น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรีนะคะ ที่อำเภอแก่งคอย วันนี้นะคะสุกี้จะมาอัปเดตภายในตัวบ้านนะคะ เนื่องจากเจ้าของบ้านได้ทำบ้านภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวิดีโอครั้งก่อนจะเห็นแค่ภายนอกบ้านแล้วก็มีลูกค้านะคะสนใจที่ต้องการจะชมภายในตัวบ้านนะคะ วันนี้นะคะบ้านหลังนี้ได้ตกแต่งภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสุกี้ก็ขออัปเดตที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ เนื้อที่2ไร่2งาน 55 ตารางวาค่ะ และมีที่งอกอีก3งานนะคะ ที่เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ด้านหน้าติดถนนทางหลวง 3224 นะคะ ด้านหลังนะคะติดแม่น้ำป่าสักค่ะ ล้อมรั้วแล้วนะคะ ทางด้านหน้าและด้านข้างค่ะ ที่ดินนะคะ ด้านหน้าที่ติดกับทางหลวง 3224 นะคะ อนาคตก็จะเป็นถนน 4 เลนนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าหน้าที่ค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะจะเป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะ วันนี้ขออัปเดตในตัวบ้านนะคะ จะเป็นบ้าน 2 ชั้นที่ข้างบนนะคะจะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ระเบียงนะคะ ส่วนด้านล่างจะมีห้องโถงนะคะ แล้วก็ 1 ห้องน้ำ แต่สามารถที่จะกั้นเป็นอีก 1 ห้องนอนก็ได้ค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถจอดได้ 2 คันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ จะต้องการที่จะซื้อบ้านที่ติดกับแม่น้ำป่าสักนะคะ ขอแนะนำที่แปลงนี้เลยค่ะ ราคานะคะ เดิมเจ้าของตั้งขายที่ 12,900,000 บาทนะคะ ตอนนี้เจ้าของต้องการขายไว้นะคะ ลดมาที่ 12,500,000 บาทค่ะ และยังคงออกค่าโอนให้นะคะ ท่านใดที่เคยมาดูแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ชมพื้นที่ด้านในนะคะ ที่ยังตกแต่งไม่เสร็จวันนี้มีภาพอัปเดตให้ชมสวยๆเลยค่ะ ข้างในนะคะก็ตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ สีสันสวยงาม และไม่ฉูดฉาดค่ะ ดูเย็นๆค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ 2 ไร่ 2 งาน 55 ตารางวา และที่งอกอีก 3 งานนะคะ มีต้นจามจุรีที่ยื่นออกไปที่แม่น้ำด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ราคาต่อรองได้ค่ะ เจ้าของต้องการขายนะคะ อยากขายไวๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ถ้าท่านใดอยากชมคลิปวิดีโอที่มากกว่านี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาก่อนหน้านี้ สามารถกดติดตามที่ช่อง YouTube ของสุกี้ได้นะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร และติดตามรับชมคลิปก่อนๆนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ